ถ้ามีคนถามว่ากล้วยไม้อะไรบานทนที่สุดนะครับ ให้ตอบไปเลยว่าเอื้องเข้าพรรษานะครับ เพราะว่าเขาบานประมาณ บานประมาณสามเดือนนะครับ ก็ตลอดฤดูเข้าพรรษาเลย แล้วก็เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายชนิดหนึ่งนะครับ และดอกทนมาก แต่ว่าพบได้ทั่วไปนะครับ ไม่ได้เป็นไม้หายากอะไร ถ้าเป็นที่สูงๆแบบว่าที่ถ่ายไม่ถึงเห็นกันเป็นกอๆเลยล่ะครับ แต่ว่าผมอยากให้เห็นกันชัดๆ ก็เลยจะหาต้นที่มันต่ำๆถ่ายให้ดู เพราะว่าเขาจะออกไม่สูงนะครับ แล้วก็ให้ดอกดก ดอกบานทนสามเดือน เออ แต่ชื่อเป็นทางการเขาชื่อเอื้องดอกมะขามนะครับ แต่ว่าบางคนก็เรียกเอื้องเข้าพรรษา นี่นะครับ วันนี้มาเดินป่ากัน สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้มาเที่ยวป่านานเลยเนาะ วันนี้ก็เลยมาเดินตามป่าหลังบ้าน ที่พูดเสียงไม่ดังนี่เพราะว่าใต้สะพานมีรังต่อ แต่อยากไปดูว่าเป็นต่ออะไร ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย นี่ครับ มีรังต่อ แต่ว่าน่าจะหมดฤดูเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวไปใกล้อีกนิดดีกว่าเนาะ อันนี้น่าจะเรียกว่าแตนบัวนะครับ หรือว่าต่อบัว เขาไม่ได้ดุร้ายอะไรมากมายนะครับ มีอยู่สองรังเนี่ย ฟากนี้ก็มีอีกหนึ่งตัว ฟากนี้ก็มีอีกหนึ่งรัง แต่รังนี้น่าจะเพิ่งทำใหม่ แต่เขาไม่ใช่ต่อที่ดุร้ายนะครับ นี่ตอนนี้เขาเริ่มตีเสียงปีกเตือนละ เดี๋ยวเดินออกไปดีกว่า จริงๆแล้วสัตว์ทุกชนิดบนโลกใบเนี้ย เขารู้หมดแหละครับว่า ใครจะมาทำร้ายเขาหรือเปล่า ถ้าเรามาแบบเป็นมิตร ส่วนใหญ่แล้วพวกต่อไม่ดุหรอกครับ แต่ว่าถ้าเรามาแบบไม่เป็นมิตร มันก็ จับนิสัยเราได้เนาะ มันก็เตรียมไล่เราเหมือนกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาใน ป่าแล้วนะครับ เป็นป่ารกเลยฤดูฝน ไม่ค่อยมีอะไรให้เห็น ใครทายได้บ้างว่าช่วงนี้มีกล้วยไม้อะไรออกบ้าง แต่มันก็จะมีกล้วยไม้ดินบานบ้างอยู่นะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันก็เป็นสีเขียวๆครับ อ๋อ ผมจำได้ละ ฤดูนี้มี ไอ้นั้นบานอะ เอื้องเข้าพรรษาบาน เดี๋ยวเราก็คงเห็นนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมตั้งใจหาก็คือ ว่านค้างคาวดำนะครับ ผมอยากเห็นมันตอนดอกในป่า ปกติแล้วมันก็มีเยอะแยะนะครับ แต่ว่า พอช่วงฤดูฝนแล้วมันมืดเราก็เลยไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวลองเข้าไป ในร่องห้วยดูครับ ดูถนนเขาทำใหม่ ก็ยังมีพวก มันไม่ใช่กล้วยไม้ดินหรอก แต่ว่ามันเป็นพืชในที่ร่มชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ต้องไปเปิดหนังสืออ่าน แต่ว่าพวกบอนป่าก็ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ไงเราเจอบอนป่าแล้ว แต่ไม่รู้ชื่อมันเหมือนกัน ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่รู้ชื่อหรอก ไอ้นี่คือ บอนหอมหรือว่าบอนแบ้ว ปากผมก็พูดไปเรื่อยอะ แต่ตาผมกำลังมองหา หน่อ หน่อไม้ไล่ แล้วก็ดูว่ามันมีกวางเกาะอยู่หรือเปล่า เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูของตัวด้วงกวางออกนะครับ มันชอบมากินหน่อไม้ ผมก็เลยพยายามมองหา แต่ ปกติมันก็ไม่ได้กินหน่อไม้ไร่หรอกครับ หน่อไม้ไร่ที่ชอบคนชอบเอาไปต้มกินกันนั่นนะครับ ฤดูนี้เขาออกเยอะเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เนี่ยนะครับ นี่ เราก็แค่หักออกมาเลย แล้วก็เอาไปต้มนะครับ เนี่ย หักได้เลยนะครับ แบบเนี้ย แต่ว่าผมไม่หักนะ เพราะว่าต้มไม่คุ้มค่าแก๊สแพง แต่เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ดีกว่า เอาไปลงเฟซบ้าง อืม ผมว่าบรรยากาศแบบเนี้ย เรามีสิทธิ์เจอว่านค้างคาวดำแล้วแหละตอนเนี้ย เพราะว่ามันมืดดีมาก ดูมุมนี้สิครับ พออยู่ตอนข้างนอกดูนะ มันรกๆนะ จนไม่อยากจะเข้ามาเลย แต่พอเข้ามาจริงๆแล้วก็ มันก็ไม่ได้รกขนาดนั้นนะครับ นี่ตรงพื้นก็มีบอนเต็มเลย เนี่ยดูรองเท้าผมสิ โทษนะครับ คือแบบผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเดินป่า ผมแค่คิดว่าจะขับมอเตอร์ไซค์เล่น แต่เห็นบรรยากาศแล้วอยากเดินเข้ามา แล้วก็มาถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูด้วย เฮ้ย เราเจอต้นอะไรเอ่ยอะ ทีแรกนึกว่าว่านค้างคาวดำ ไม่ใช่นะครับ ดูระบบนิเวศฤดูฝนก็ดูแปลกตาดีนะครับ ดูดิ ต้นไม้เขาก็จะแบบแปลกหูแปลกตาเต็มไปหมด เวลาเรามาฤดูแล้งเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่พอมาฤดูฝนก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เขาจะเขียวชอุ่มแบบนี้ครับ ไม้ที่เราไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นฤดูนี้แหละครับ ส่วนฤดูแล้งเราก็จะเห็นดอกมันแทน เพราะว่า เขาจะเลือกดอกกันตอนฤดูแล้ง ดูแม้แต่ก้อนหินยังดูมีเสน่ห์เลย อันนี้คือกนกนารีนะครับ เขาจะออกสีฟ้าๆ ก็จะสะดุดตากว่า พันธุ์อื่นนะครับ ดูดิ ดูภาพรวมดิ ตอนนี้เราเจอเสียงนกกางเขนดงนะครับ มันกำลังไล่เราอยู่ เพราะว่าเราบุกเข้ามาในถิ่นเขา เสียง เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอดอกไม้แล้วครับ น่าจะเป็นดอกของ พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า หัวละแอนภาษาไทยเรียกว่าอะไร ออกระชายป่า นี่นะครับกำลังดอกกันเลย ฤดูนี้เขากำลังดอกครับ นี่ ตัวนั้นก็เป็นบอนหอมด่าง เราเจอเถาของบัวบัวบกโขดด้วยนะครับนี่ แต่ว่าหัว หัวเขาอยู่ในดินนู่นนะครับ อันนี้เป็นเถาแก่มัน ที่เป็นไม้โขดที่ฮิตกันช่วงก่อนที่เป็นหัวหัวนั่นนะครับ ตอนนี้มันแก่ไปละ เรามาเจอดงเห็ดด้วยครับ แต่กินไม่ได้นะ แต่แถวนี้นี่คือบอนหอมเยอะมากเลยนะครับ ไอเนี้ยนะครับ ที่เรียกว่าบอนหอม ที่เขาเก็บดอกมันสีขาวๆเอาไปแกงกิน ที่ผมมาเก็บในคลิปก่อนๆตอนหน้าแล้งนั่นแหละครับ จำได้ว่าแถวนี้มีกล้วยไม้ดิน แต่ว่า มันอาจจะไม่ดอก ปีนี้กล้วยไม้ดินที่ปลูกไว้ก็ไม่ดอกนะครับ ตอนนี้มาลุ้นที่ใหม่นะครับ ว่าจะเจอ ว่านค้างคาวหรือเปล่า แต่อาจจะไม่เจอนะครับ คลิปนี้เพราะว่าผมไม่ได้แต่งตัวพร้อมมาจะมาเดินป่าลึกอะครับ ก็เลยไม่อยากเดินเข้าไป จริงๆก็รู้อยู่ว่ามันอยู่ในห้วยลึกนะครับ แต่ว่า มันชุดไม่พร้อม ใส่รองเท้าแตะมาไม่อยากเดินเข้าไปในป่าลึก เดี๋ยวมันลื่นครับ ก็เดินดูธรรมชาติไปก่อนเนาะ นี่ไงเรามาเจอกล้วยไม้ดินหนึ่งอย่างแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน นี่นะครับ เออมันชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ ดอกเขียวๆ หน้าตามันเหมือนอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่รู้ว่ามันเป็นกล้วยไม้ดินแน่นอน เดี๋ยวเดินไปอีกครับ พอเข้ามาป่าลึกหน่อยก็เจอแต่ของแปลกๆเลยเนาะ มีกิ่งไม้หักตกลงมาด้วยครับนี่ มีเอื้องเข้าพรรษาร่วงลงมา ถ้ามันโดนแดดนะป่านนี้มันดอกไปแล้วครับ แต่ว่านี่มันร่วงลงมาละ ไม่นานมันก็จะเน่าสลายไปนะครับ ที่แบบนี้คือแสงแดดแทบจะส่องเข้ามาไม่ถึงเลยนะครับ จริงๆที่เห็นมันสว่างแบบเนี้ย เพราะว่าแค่ในมือถือนะครับ ของจริงอะมืดกว่าลงไปอีก แต่เราก็ลุ้นดูอะไรไปเรื่อยนะครับ มาดูแอ่งน้ำธรรมชาติ เป็นแอ่งน้ำฝนนะครับ แต่แอ่งน้ำแบบนี้ไม่มีปลาหรอกนะครับ เพราะว่ามันมีแค่เฉพาะฝนตกแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็หายไป อุ๊ย ตกใจ นึกว่าตัวอะไรกระโดด ไม่เจอว่านค้างคาวสักต้นเลยครับ ปกติหาได้แทบทั่วไป แต่พอมาเดินหาแบบนี้กลับไม่เจอ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปในป่าลึกเลยแหละครับ เราอยู่แค่แถวแถวใกล้หมู่บ้าน นี่นะครับ พอเดินขึ้นมาข้างบนแล้วเห็นกล้วยไม้ดินแบบนี้เยอะเลย ตั้งช่อตรงเลย แต่ไม่รู้จักชื่อมันนะครับ ว่าเอื้องอะไร เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเอานะครับ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่เดินในลำห้วยแล้วขี้เกียจมุด เดินดูต้นไม้บ้างดีกว่า เผื่อจะมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างบนนี้บ้าง ผมชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลย สวยๆ ถ้ามันไม่มีอันตรายอะไรนะ แต่ป่าทางเหนือไม่ค่อยมีอันตรายอะไรหรอกครับ แต่ถ้าป่าทางอื่นนี่ไม่แน่ใจอะ เพราะว่างูจงอางเยอะ แต่ว่าทางเหนือไม่ค่อยมีงูจงอางนะครับ ตั้งแต่เกิดมาผมยังเห็นในป่าไม่ถึงห้าครั้งยังไม่ถึงเลย แล้วก็เห็นบนถนนด้วยไม่ได้เห็นในป่านะครับ ตอนเขาข้ามถนน อืม ดูต้นไม้แถวนี้ดิ แต่น่าแปลกที่ไม่มีว่านค้างคาวดำสักต้น หรือว่าเวลาชาวบ้านเห็นก็คงเก็บไปปลูกที่บ้านกันหมดครับ เพราะว่ามันปลูกเลี้ยงง่าย ตรงนี้อ่ะคือที่คราวก่อนที่มาถ่ายกล้วยไม้ดินที่เป็นดอกเป็นช่อนั่นนะครับ จำได้ไหม ที่มันออกตรงเนี่ยครับ ที่ก้อนหินเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าต้นมันเป็นยังไง เพราะตอนนั้นมาเห็นแต่มันดอก เนี่ยนะครับ ถ้าใครติดตามคลิปผมมานานแล้วก็จะเห็นนะครับ ว่าผมเคยมาถ่ายตรงนี้ละ โอ้ ตอนนี้กำลังก้าวลงไป เนี่ยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีกล้วยไม้ดิน อ๋อ ต้นมันน่าจะคืออันเนี้ยแหละครับ นี่ไง ถ้าถึงเวลาเขาดอก ดอกมันสวยๆนะ แต่ต้นมันไม่เห็นสวยเลย นี่นะครับ ต้นเขา ขากลับแวะ แวะมาถ่าย ที่ซอ ที่ <laughs> ที่ช้อนปากกัดเราหน่อยนะครับ พูดจะเสียงตะกุกตะกัก ไม่ได้มาแถวนี้นาน ไม่ได้เอาสวิงมาตักปลากัดนะครับ ปลากัดน่าจะเยอะเลยละช่วงเนี้ย มัน อะไรขึ้นเนี่ย จอกหูหนูนะครับ ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะเป็นฤดูของ ผำนะครับ หรือว่าสาหร่ายสีเขียวนั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าภาคกลางเรียกว่าอะไร แต่ว่าฤดูนี้เป็น จอกหูหนูขึ้นเต็มเลย โอ้ เสียดายเราไม่ได้มาตอนเช้านะครับ ถ้ามาตอนเช้าๆเราจะเห็นดอกบัวบานเต็มเลย แต่ตอนนี้มัน เย็นละ <laughs> ขนาดในป่ายังมีดอกบานชื่นบานนะครับ ปิดท้ายคลิปด้วยว่านค้างคาวดำนะครับ ที่เราไปตามหาในป่าแต่ว่ามันไม่เจอ จริงๆมันไม่ใช่ ต้นไม้ที่หายากอะไรนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปลึกพอแค่นั้นเอง เขาอยู่ตาม ริมน้ำตกนะครับ หรือว่าริมลำธารลำห้วย ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าในป่าบางบางดอกอะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก เพราะว่าต้นเขาแก่แล้ว แต่นี้มันเป็น เมล็ดงอกเองอะครับ ที่อยู่ในบ้าน ก็เลยต้นไม่ค่อยใหญ่ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ชมกล้วยไม้ในหน้าฝน